สวัสดีเนาะในวิดีโอนี้ข้าพเจ้าจะมาแนะนำวิธีการคิดไล่เปอร์เซ็นต์เนาะใน Microsoft Excel ตัวอย่างเฮามีข้อมูลเนาะหรืออย่างต่างๆเนาะเฮาอยากคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ตัวอย่างคือของข้าพเจ้านี่เนาะเกี่ยวกับอ่าสินค้าที่ข้าพเจ้าซื้อมาเนาะแต่ข้าพเจ้าจะคิดไล่ว่าสินค้าตัวใดจะเป็นเปอร์เซ็นต์ไลน์ที่สุดเนาะ ะนันมีวิธีการใได้ทำม,มาเบิ่งนํากันเลยเนาะแต่ก่อนหับส้มจะลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกําลังใจในการเหตุคลิปต่อไปเนาะแล้วทำม,มาเบิ่งนํากันเลยหลัสมิรแมนเขาจะกระเกียยเนื้อในของเขาให้มันครบถ้วนเนาะหลังจากนั้นเขาจะมาคิดไรเลยสมิรแมนเขาไปคลิดบนห้องทีมิรเนาะห้งองมิรที่เขาอยากคิดไรเป็นเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นพิมพ์เท่ากับเนาะหลังจากเท่ากับเอ,เอาเคอร์เซอร์ตัวนี้เนาะไปคลิกบนราคานี่เนาะบนราคาทมิ่คลิกเข้าไปมัน,ะนะจะได้เป็นดีหาเนาะหรือเขาพิมพ์ก็ได้เนาะเขาพิมพ์ดีดีตัวนี้ส่วนหาเมนหานี้เนาะหาของหาของแถวนีเนาะหลังจากนั้นเขาจะมาคลิก เครื่องไม้ดาวเนาะเครื่องไม้ดาวในเป็นพิมพ์คลิกเข้าไปหลังจากนั้นเนาะมาพิมพ์ลอยเนาะลอยเพราะว่าเปอร์เซ็นต์นี่ครับตรงตรงคูณลอยเนาะหลังจากนั้นเรามาคลิกเครื่องไม้ทับในเป็นพิมพ์เนาะคลิกเข้าไปเครื่องไม้ทับนี่ก็เปรียบเหมือนฮานเนาะฮานให้คนรวมทั้งหมดเนาะ พอมาคลิกบนนี้ออกรวมทั้งหมดเนาะคลิกออกไปหลังจากนั้นคลิก enter นะจะได้เป็นเปอร์เซ็นต์ของมันเองเนาะถ้าหาหอยอยากได้คองตัวอื่นเนาะก็คือแต่ลำดับที่สองหาที่หานี้ถ้าเขาก็ปีไปยังสิเนาะมันจะไม่ได้เนาะฉะนั้นเขาต้องล็อกเราต้องล็อกสูตรของมันเนาะก็คือสูตรตัวนี้ สุดที่เขาพิมพ์วงหนึ่งนี่เนาะเขาจะมาทาสีตัวนี้เราทาสีบอลดีซิปนี่เนาะหลังจากนั้นเขามากด Fc ในเป็นพิมพ์เนาะเมื่อกด Fc ในเป็นพิมพ์แล้วเนะเาะจะได้เป็นแบบนี้นะหลังจากนั้นจะกด enter หลังจากนั้นเขาเขาลากเนาะลากแต่แตัวนี้ก็คือเขากดปีเนาะ เอาเคอเซอร์นี่มันซีใช่ไหเป็นเลขวกในหน่อยเนาะหลังจากนั้นจะมาลาจนสุดชน้ะเขาจะได้เปอร์เซ็นต์เบิรทุกอ่าลำดับเนาะก็คือทุกเนื้อในเนาะถ้าเขาอยากเพิ่มเปอร์เซ็นต์เขาอยากเพิ่มในกรณีที่อยากเพิ่มเนาะอยากเพิ่มหลังจุดนี่จากตัวจากตัวเขาสามารถเพิ่มมาหนีเนาะคืออยากเพิ่มมาหนี้เนาะเห็นไ่มเขาสามารถเพิ่มมาหนี้เนาะสำหรับการคิดแรงเปอร์เซ็นต์กับเบิดเพียงเท่านี้เนาะง่ายๆเนาะ ให้ทุกคนเอาไปนำใส่เนาะขอขอบใจ